นี่ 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 โอ้โห นะครับ มือตัด มือพระกาฬนะเนี่ย
มือเฉือนครับคนนี้
คนรับสองคนสามคน สิพาไปตัดทุเรียนมื้อนี้นะครับ ไป พวกเรา ลุย ไป บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพาลุยนะครับ นี่ มาลุยป่าทุเรียนนำตาเฮานะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ของดีเมืองศรีสะเกษเฮานะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากทีมไหนนี่
ทีมครับ ยะลาครับ
โอ้ย จากยะลาพุ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งฝีมือล้วนๆ นะครับ
หาดใหญ่ครับ หาดใหญ่
โอ้โห นะครับ โอ้โห นะครับ <laughs> นี่นะครับ มีแต่หน่วยงามๆ เลยครับ สวนนี้ ลุย เอา เอา มันหนักแฮงเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เฮามาดูทีมนี้ นู่นนะครับ ทีมคุณภาพนะครับนี่
ครับ ทุเรียนภูเขาไฟครับ
ครับผม
ศรีสะเกษครับ ชิมได้เลยครับ รสจัดรสดีครับ
นี่นะครับ เบิ่งวิธีการนะครับ
เบิ่งวิธีการครับ เอ้า
ดูหน้าคนรับหน่อยดิครับ
เนี่ย นี่นะครับ ปุ๊บ แม่ แข็งแรงหน่อย แข็งแรงหน่อย ครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ลูกเขยเพิ่นนะครับ นี่ ลูกเขยสวนนี่ นี่ <laughs> โอ้โห มันหนักแฮงนะครับพ่อแม่พี่น้อง วน โอ้โห นี่
ทุเรียนครับ ของศรีสะเกษครับ ภูเขาทอง
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
นี่นะครับ พอดีมาถ่ายเขาตัดทุเรียนนะครับ พอดีมือตัดทุเรียน ดันเป็นตากล้องอีกนะครับ มื้อนี้ก็เลยนำเสนอแบบนี้นะครับ เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากไหนครับ
ผมอยู่สุราษฎร์ครับผม
อ๋อมีอะไรจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบ้างหรือผู้ซื้อผู้ขาย
โอ้โหครับเนี่ย ทำทุเรียนแบบนี้ครับได้เนื้อแบบนี้โอเคครับ
ครับผม
ครับการส่งออก
พอใจใช่ไหม
พอใจครับการส่งออกก็โอเคครับ
เออเหรอ
ตัดทุเรียนแก่นะครับดีครับผม
ครับผม
ครับ
เกษตรกรแถวนี้พอได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึก
ครับ
ว่าภูมิใจและดีใจนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมรู้สึกปลื้มไปด้วยกัน
นี่ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับชาวสวนทำได้สวยมากครับ
ครับผม
สวนไหนอยากได้ราคา โทรได้เลยครับเนี่ยติดต่อได้เลยลง
ครับผมขอเบอร์โทรด้วยครับ ครับผม
0801301089
ครับผม
ตีครับอยู่ลงสยามบูรพาครับจังหวัดระยองครับผม
ครับนี่นะครับ ทีมตัดอีก ทีมหนึ่งนะครับพอดีมทีมนะครับเป็นยังไงพอมา จังหวัดศรีสะเกษเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
น่าอยู่ครับ
ครับผม
ทุเรียนสวยทุเรียนสวย
นี่นะครับ
อันนี้นะครับ
เจอสาวๆหรือยัง
ยังไม่เจอครับ
สาวๆศรีสะเกษสวยๆทั้งนั้นนะเดี๋ยวไม่อยากกลับนะ
แกสนใจครับติดต่อได้นะครับ
นี่ นี่ นี่
จะหลัวแล้ว
โอ้โหครับ มือตัดมือพักการนะเนี่ย
มือเฉือนครับคนนี้
คนรับสองคนสามคน นี่นะครับ สาวๆศรีสะเกษสนใจกับทักเพิ่นมาได้นะครับนี่ เบอร์โทรมีแล้วนะครับชื่ออะไรชื่ออะไร บังฟิก
เฟซบุ๊ก
คอมเมนต์เลยเจอกันในช่องหม่องนี่ศรีสะเกษนะครับ
เมื่อนี่เพิ่งนี่
โอ้ฝีมือนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มืออาชีพนะครับ นี่ คนตัดคนเดียวคนรับสองคนสามคน นี่ ไม่ต้องมองเลยครับ โยนลงมาโยนลงมา
มืออาชีพครับ รับจ้างตัดทั่วโลก
นี่นะครับ
ตัดทุเรียนกับตัดเป็นครับ
หน่วยยางงามเลยครับพ่อแม่พี่น้องสวนนี่นะครับ
โอ้ยยังงามเลยครับโอ้ย อดทนเลย
นี่นะครับโอ้โห
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
นี่นะครับ โอ้โห ต้นนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ
ละแกแบ่
หม่องนี่ศรีสะเกษนะครับที่ไทยๆแต่ละสวนนี่คือว่าสวนที่มีคุณภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ทีมงานคุณภาพด้วยครับ
ทีมงานทีมตัดทีมเหมานะครับ
ครับผม
เพราะว่าเหตุงานเป็นทีมกันนะครับ
ครับลงสยามบูรพาครับ
เฮาก็เอามาเฮือนแล้วเนาะครับ นี่นะครับ เจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับ สวนนี่มีคุณภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง เลยพามาเบิ่งนะครับ บ่แม่นพาเบิ่งทุกสวนเลยครับ เป็นจังได๋มื้อนี้ดีใจบ่
ดีใจอยู่จ้า
นะครับ ผล
มาเบิดปี
นะครับ ดีอกดีใจนำลาวนะครับ เพราะว่าบ่แม่นผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องฝีมือนะครับ เพราะว่าสวนนี่มีคุณภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี่ศรีสะเกษเลยพามาเบิ่งนะครับ อาดเนาะครับ สองแซงนี่ กินบ่หมด <laughs> บ่ทนรวย นี่ทีมงานลำเลียงเนาะครับ